มาแล้วครับขบวน75นะครับ วันนี้ช้าอยู่20 นาทีนะครับ กำลังจะผ่านจุดตัดหนองบัวหนึ่งยูดีทาวน์นะครับผมกับบรรยากาศที่ฝนกำลังจะ มาแล้วนะครับผม นี่นะครับผม รถเยอะนะครับผมยามเย็น รถมันเยอะ มีรถติดด้วยนะครับ มีรถคาไม่กัน ขบวน75 ผ่านหนองบัวสอง
ไม่พี่ไม่สุดใช่ป่ะ ครับไม่สุด เอาน้องขยับเสาใหม่แล้วได้เสาเข้า
รถตู้วิ่งช้านะครับผม NKF 1262ไปแล้วครับขบวน75วันนี้ก็ไปราบรื่นนะครับผม รถก็ เยอะอย่างนี้นะครับผม จะถ่ายคลิปอะไรก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันออกไปด้วยนะครับผมเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม ขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากนะครับ